ผลตอบรับหลังจากที่ลูกไปแล้วแล้วลูกกลับมาคุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาสิ่งที่ได้เรารู้สึกว่าเออจริงๆเราก็ปล่อยเขาได้นะเขาก็ทำอะไรเองได้โดยที่เราไม่ต้องช่วย
ค่ะ
เขามีความรับผิดชอบ ต้องตื่นเอง เตรียม แต่งตัวทำการบ้านเราก็เลยได้เห็นว่าเออจริงๆแล้ว ตอนที่เขาอยู่กับบ้านเนี่ย
อ่าอ่า
เหมือนว่าเขาจะทำไม่ไหวนะจะทำมันไม่ได้จะทำมันไม่ได้เราต้องทำให้เขาตลอดจริงๆแล้วทำได้
อ่า
นะฮะ ด้วยสภาพแวดล้อมด้วยอะไรที่มันต้อง
ฝึกเขาเอง
บอก
เขาก็มีจริงๆหาข้อมูลเยอะนะคะเพราะว่าก็ไปดูพวกงานการศึกษาพวกนิวซีแลนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ฝึกตัวเขาเอง
plan จริงแล้ว plan อยากจะให้คนดีอ่ะไปเรียนตอนโตอะค่ะ
อ่า
ก็เลยอยากจะส่งไปแบบลองดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาเด็ก เกินไปเรารู้สึกเขาเด็กอะค่ะแค่11ขวบเองอะ
ค่ะ
แต่จริงๆตัวเขาเองเขาบอกเขาพร้อมอยากจะไปตั้งแต่น่าจะ10ขวบนะคะ แต่ว่ามีติดต่อทางปอแต่ปอบอกว่าทางโรงเรียนยังไม่รับใช่ค่ะก็เลยรอจนกระทั่งปีเนี้ย
อืม อ่า
แล้วก็ค้นก็ดูข้อมูลเยอะอะค่ะแต่ว่า
อืม
เวลาให้ไปด้วยว่า เราก็มีลูกคนเดียวนะคะ
นั่นน่ะสิ
มันต้องไว้ใจ
<laughs>
ก็ต้องไว้ใจเอเจนต์ที่ให้ไปอะค่ะเออก็เรียกว่าไว้ใจทางนี้
ค่ะ อ่า
ก็เลยตัดสินใจให้ไป
เรื่องการให้ลูกไป
ค่ะ
กับเอเจนต์เนี่ย
โทษนะคะ
คิดว่าเป็น ความเชื่อใจกับเอเจนต์ในเรื่อง คนรู้จักก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ทีนี้มันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กทุกคนจะมีคนรู้จักกับเอเจนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมคิดว่าการทำความรู้จักเบื้องต้น การมาเจอกันเป็นครั้งสองครั้งก่อนไปเนี่ยมันค่อนข้างจะทำให้
มีผล
ครอบครัว มั่นใจได้ว่าฝากลูกเราไปได้ไหม
อืม
กับบริษัทอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เห็นชัดเจนก็คือการที่มีคุณครูไปด้วย
อ่า
นะฮะพอเรามีคุณครูไปด้วยเนี่ยเราจะสบายใจไปแบบ เกิน 50-60% เลย
อืม
เพราะว่า เรา โทรหาเด็กเด็กอาจจะไม่รับ
อ่า
โทรหาครูเลย
อ่า
นะฮะยังไงเดี๋ยวครูก็ตามให้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อ่า
เนี่ยฮะแล้วก็มีเรื่องด่วนหรืออะไรติดต่อครูได้
อ่า
ไม่ใช่ต้องรอติดต่อเด็กอย่างเดียวอะไร
ค่ะ